ฉันขอโทษนะหลิวตี้ ถ้าเธอรู้สึกผิด ทำไมคืนนี้ถึงไม่มานอนกับฉันล่ะ เรื่องแบบนั้นมันออกจะ ฮ่าฮ่า ฉันล้อเล่นน่า นาย นี่หลิวตี้ ฉันคิดว่าคุณตัวแล้วก็สถานพยาบาลของเขาน่าจะขาดแคลนเงินอยู่นะ ถ้าแบบนั้น ไม่ต้องห่วงหรอกฉันทิ้งเงินไว้ให้เขาสี่แสนหยวนแล้ว เอ๊ะ แบบนั้นนายก็หมดตัวแล้วสิ ไม่ใช่เรื่องของเธอสักหน่อย นายนี่มัน ช่วงเย็น พี่สามกลับมาแล้วเหรอ จริงสิพี่หลิว เราเตรียมห้องไว้ให้คุณแล้ว ส่วนนี้กุญแจ ขอบคุณมาก ทั้งสองมีเจตนาไม่ดี พวกเธอก็ทำได้ดีเหมือนกันนี่ ไปทำความสะอาดไว้ให้เขาด้วยงั้นเหรอ งั้นให้เขาอยู่ห้องไหนล่ะ ใต้ดินชั้นสองห้องในสุดน่ะ ใต้ดินชั้นสอง พี่สามลืมไปแล้วเหรอว่าเขาเป็นคนแค่ขับรถ ให้เขามาอยู่ในคฤหาสน์ได้ยังไง แต่นั่น นี่หลิวตี้ถ้าหากนาย ไม่เป็นไรหรอก แค่มีห้องพัก แค่นั้นก็พอแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ แบบนี้มันดีแล้วจริงๆหรอ แน่นอนสิพวกต้มตุ๋นอย่างเขาที่หวังเงินจากพวกเรา พี่สามเองก็ถูกหมอนั่นหลอกอยู่นะ ไม่รู้ตัวบ้างหรือไง ให้ตายเถอะ ทำไมทางเดินมันถึงได้ยาวขนาดนี้ ตรงนั้นมีกล้องซ่อนอยู่ เฮ้อ คงเป็นฝีมือของสองคนนั่น คิดจะเล่นอะไรแผลงๆอีกแล้วล่ะสิ ดูสิ หมอนั่นคงไม่รู้ตัว ฮ่าฮ่า มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเขาเจอของที่เราเตรียมให้จะเป็นไง เอ๊ะ ทำไมไฟถึงเปิดขึ้นมาเองได้ล่ะ นี่เขา อย่างกับรู้อยู่แล้วเลยว่ามีดักกับอยู่ แต่คราวนี้แหละไม่มีทางหลบได้แน่ ถูกตัดการเชื่อมต่อ อะไรกันเนี่ย เล่นอะไรอย่างกับเด็กๆ เมื่อไหร่ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่ได้สักทีนะ ความเร็วปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รู้สึกว่าอากาศชื้นนิดหน่อย ก็แทบจะไม่รู้เลยว่าที่นี่เป็นห้องใต้ดิน ตอนเด็กๆฉันก็เคยคิดว่านักเปียโนท่าจะเท่ดี เรียนรู้ทักษะเล่นเปียโนชั้นสูง เรียนรู้ทักษะการร้องเพลงชั้นสูง มาลองเติมเต็มความฝันวัยเด็กกันหน่อยดีกว่า คลื่นลูกใหญ่ ลมแรงไม่สั่นไหว น้ำทะเลซัดลมแรงพัดผ่าน สัมผัสลมค่ำคืนอันมืดมิดและฝนก็ตกหนัก ปีกที่กระพือปีกในยามค่ำคืนและละลอกขึ้นของถนน ผ่านห่วงความคิด ทิศทางของลมค่ำคืนที่ยืดเยื้อและการสิ้นสุดของดอกไม้บาน ยอดเยี่ยม ทุกคนต้องชื่นชอบเพลงของคุณอย่างแน่นอน อัปโหลดวิดีโอเรียบร้อยแล้ว นายทำอะไรอีกแล้วน่ะ เพลงที่สุดยอดแบบนี้จะเก็บไว้คนเดียวได้ยังไง ผมทำการอัปโหลดลงไปในโลกออนไลน์แล้ว ฮ่าฮ่า นี่นายเอาจริงเหรอ ชื่อช่องจักรพรรดิหลิวไม่เลวนะ อะไร ที่สุดฟังเปียโนของเขาเล่นเสียงของเขาสิ เสียงของเขาทำฉันแทบคลั่งคุณเป็นใครกันแน่ เขาเป็นนักร้องงั้นเหรอ เสียงสุดยอดขนาดนี้ทำไมไม่มีใครรู้จักเขาเลย ฉันหลงรักคุณเข้าแล้ว สวัสดีเรามาจากค่ายเพลงห้าอยากถามว่าคุณทำสัญญาบริษัทไหนอยู่แล้วหรือเปล่า เรามาจากสตาร์กรุ๊ปคุณรับงานแสดงสดส่วนราคาคุณกำหนดเองได้เลย ช่วยติดต่อกลับหน่อยได้ไหม เรากำลังมีโปรเจกต์ทำวงแบนบอยอยู่ อยากให้คุณมาร่วมกับเราด้วย ให้ตายเถอะ นี่ฉันกำลังทำอะไรผิดพลาดไปแล้วหรือเปล่า วงการบันเทิงน่ะมันน่ารำคาญจะตาย ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะเป็นผู้ควบคุมแบบไม่ต้องออกหน้ามากกว่า เขาหลบกับดักนั่นทั้งหมดได้ยังไง นี่เราลงไปชั้นสองแล้วไปตรวจสอบมันด้วยตัวเองเถอะ ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันคุยกับเธออยู่นะ นี่เธอกำลังดูอะไรอยู่ ลองฟังดูสิ เสียงของเขามันสุดยอดไปเลย เอ๋ นี่มัน สุดยอดไปเลย เขาเป็นนักร้องงั้นเหรอ ทำไมฉันถึงไม่เคยรู้จักเขามาก่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งช่องเขาก็มีแค่วิดีโอนี้วิดีโอเดียว แต่คนที่ติดตามเขาปาเข้าไปตั้งหกล้านคนแล้ว เขาเป็นใครกันนะ ฉันว่าฉันตกหลุมรักเขาแล้ว ฮะ ฉันเป็นคนที่เจอเขาก่อนนะ ไม่ ฉันนี่แหละจะเป็นคนที่แต่งงานกับเขา ยายเด็กบ้าพวกนั้นทำบ้าอะไรกันอยู่ โหวกเวกอะไรดึกป่านนี้ เฮ้อ คิดไปก็เปลืองพลังงานเปล่าๆ ไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่า ให้ตายเถอะอะไรกันนักหนาเนี่ย เอ๋ นายนี่มันไร้ยางอายจริงๆ มาอยู่บ้านเรา แถมยังเดินไปทั่วแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันห้องของฉันไม่ใช่หรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไง นี่นายจะไปไหนน่ะ คิดจะแอบไปห้องพี่สามงั้นหรอ เรียนรู้ความสามารถของเชฟระดับโลก คราวหลังฉันว่านายถามฉันก่อนจะดีกว่านะ เขากำลังทำอาหาร อะไรของเขาเนี่ยยังมีอารมณ์มาทำเรื่องแบบนี้อีกเนี่ยนะ มันน่าสนใจดีออก ว้าว ไม่ เราจะตกหลุมพรางของเขาไม่ได้เด็ดขาด อย่าลืมสิว่าเรามาที่นี่ทำไม จริงสิเราต้องกำจัดเขาออกไป เรียบร้อย ว้าว ข้าวผัดไข่ เลิกซ่อนตัวแล้วเหรอ ไม่ได้ซ่อนสักหน่อย ใช่แล้วใครอยากกินข้าวผัดธรรมดาธรรมดา แต่เจ้านี่มันอร่อยสุดๆไปเลยนะ น่าเสียดายฉันทำมามันเยอะไปหน่อย ถ้ามันเหลือก็จะเอาไปทิ้งละกัน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันก็เหมือนกัน เด็กกันซะจริง มื้อนี้ถือว่าเรายอมจ่ายหนึ่งหมื่นหยวนก็แล้วกันนะ ใช่ งั้นก็ถือว่าเหลือหนี้ที่ต้องใช้เราแค่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านก็พอ ฉันไปติดหนี้พวกเธอตอนไหน ว่าแต่วันนี้ไม่เห็นพี่เขยโอหยางเลย ไปไหนล่ะ พี่ใหญ่กับพี่เขยมีบ้านของตัวเอง พวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่หรอก ปกติมีแค่เราพี่สามที่อยู่ในคฤหาสน์ ถ้างั้นที่นี่ก็มีแค่สาวน้อยสามคนอยู่สินะ นายคิดจะทำอะไรน่ะ ทำไมล่ะ คิดว่าฉันจะทำอะไรแปลกๆหรือไง นายนั่นแหละระวังตัวเอาไว้ตอนที่หลับให้ดีเถอะ สังหรณ์ใจแปลกๆแฮะ โอหยางคิดจะจัดการกับหยางฉิงเหวยยังไงกันแน่นะ ทำไมจนถึงตอนนี้ถึงไม่ทำอะไรเลย ไม่ว่าใครก็คงสังเกตได้ว่าโอหยางกับหยานชิงเหวยเป็นคู่แข่งที่แย่งชิงตำแหน่งผู้นำตระกูลหยานกัน คิดจะฆ่าหยานชิงเหวยงั้นเหรอ แต่ว่าแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ตำแหน่งผู้นำตระกูลหยานมาเลยซะหน่อย ไม่ต้องกังวลทั้งคฤหาสน์นี้อยู่ใต้การควบคุมของฉันแล้ว ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะแจ้งให้ทราบทันที นายช่วยติดตามตำแหน่งของโอหยางได้ไหม ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งของเขามีกล้องอยู่ไหม แต่สำหรับวันนี้ไม่ต้องห่วงที่เขาทำแค่เพียงเล่นสนุกเท่านั้น โธ่คุณนี่มันแย่จริงๆ ฝาแฝดสองคนนั่นก็น่าสนใจนะ ถ้าฉันยึดตระกูลหยานได้แล้ว ฉันจะให้สองคนนั่นมาเป็นสาวใช้ของฉัน แบบนั้นไม่เลวเลยใช่ไหม มาสิสาวน้อย เจ้าหมอนั่นพาผู้หญิงมาถึงที่นี่เลยเหรอ ทำไมหลิวตี้ยังไม่มาอีก ถ้าแบบนั้นให้ผมไปส่งแทนได้ไหมครับ ไม่ได้ เขาบอกเองว่าจะเป็นคนขับรถของฉัน เพราะงั้นนี่คือหน้าที่ของเขา ไปเรียกเขาจนกว่าเขาจะตื่น เดี๋ยวก่อนเหรอ เขาออกไปวิ่งงั้นเหรอ เอานี่ ฉันออกไปวิ่งแล้วซื้อซาลาเปามาให้ ร้านค้าที่อยู่ใกล้ที่สุดคือ ยี่สิบ กิโลจากที่นี่ นายวิ่งไปเกือบ ยี่สิบ กิโลในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยนะ นั่นมันจะเป็นได้ยังไง นายโกหกงั้นเหรอ เราติดตามเขาไปวิ่งไปกลับ สี่สิบ กิโลได้ในหนึ่งชั่วโมงจริงๆครับ คุณหลิวตี้ครับ ผมชื่นชมในความแข็งแกร่งของร่างกายของคุณจริงๆ เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ฉันจะเดินทางแล้วใช่ไหม รอฉันก่อน ฉันจะขอเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย เขามีความสามารถขนาดนี้ทำไมถึงอยากมาเป็นคนขับรถกันนะ นายช่วยไปตรวจสอบเบื้องหลังของเขามาให้ฉันหน่อยได้ไหม นี่มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ ลมแรงไม่สั่นไหว ไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ จักรพรรดิหลิวหรือว่า ที่นี่มัน ยอดขายสูงสุด อันดับหนึ่ง จางซันหยู เก้าสิบห้า ล้าน อันดับสอง หลี่ซีเย่ เก้าสิบ ล้าน อันดับสาม หยานชิงเหวย แปดสิบเจ็ด ล้าน ลูกสาวของประธานบริษัทจะต้องมาแข่งกับพนักงานตัวเองด้วยงั้นเหรอ นายจะไปรู้อะไร นี่คือธรรมเนียมที่พนักงานทุกคนจะต้องเป็นนักขายเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง แม้แต่ฉันไม่มีการยกเว้น อันดับแค่นี้ทำให้ฉันไม่พอใจด้วยซ้ำ หญิงชื่อกรุ๊ปเป็นแบบนี้นี่เองสินะ ตอนนี้ฉันก็ถือว่าเป็นพนักงานของหญิงชื่อกรุ๊ป แบบนั้นฉันก็ขายได้เหมือนกันใช่ไหม นายก็ลองดูสิ คุณเหวินเอ้ยอรุณสวัสดิ์ครับ คุณเหวิน อรุณสวัสดิ์ค่ะ นี่เป็นเอกสารของวันนี้ เฉียนเจียนนัดหมายกับคุณหลี่จากโรงพยาบาลชื่อเหลินให้ฉันด้วยนะ คุณคือ เขารอจัง คนขับรถของฉันน่ะ ชื่อหลิวตี้ คนขับรถของคุณเหวินนี่เองไม่ใช่แผนของเธอสินะ ไม่ใช่แค่รอ หุ่นของเขาก็ดีมาก เราจะพลาดไม่ได้แล้วสิ คุณหลิวมาทางนี้สิคะ ไปรบกวนงานของคุณเหวินคงจะไม่ดีเท่าไหร่ นายเอาชนะใจเทพธิดาเหวินไม่ได้หรอกนะ มาเล่นกับฉันไม่ดีกว่าหรอ น้องชาย เขาหน้าแดงด้วยน่ารักจริงๆ เรามาเริ่มทำความรู้จักกันก่อนดีไหม เจียนเจียนออกห่างจากคุณหลิวตี้แล้วไปทำงานได้แล้ว ฉันขอบอกตรงๆนะ ตัดใจจากเทพธิดาเหวินของเราซะเถอะ เธอมีคนในหัวใจอยู่แล้ว น่าสนใจดีนี่ เขาเป็นใครเหรอ ฉันก็ไม่รู้เรื่องของเขาเหมือนกัน รู้แค่ว่าเมื่อสามปีที่แล้ว เขาช่วยหนูเหวิน เขาก็กลายเป็นฮีโร่หัวใจของเธอ ไม่รู้ว่าเธอเจอพระเอกคนนั้นหรือยัง นั่นมันฉันงั้นเหรอ มีบางอย่างแปลกๆในห้องทำงานของหยานชิงเหวย ไม่ต้องห่วงมันเป็นสิ่งแปลกๆทั่วๆไปเท่านั้น แจกันพวกนั้นคือรูปแบบของธูปหน้าหลุมศพ ส่วนรูปภาพก็เป็นป้ายหลุมศพ ส่วนเสากับลูกหินตรงนั้นก็เป็นเสาสุสาน คือในห้องนี้ถูกจัดวางตามฮวงจุ้ยโชคร้ายของสุสานหลุมศพ ตามข้อมูลที่หาเจอนี่คือรูปแบบฮวงจุ้ยคำสาปที่ชื่อว่าปีศาจความตาย มนุษย์นี่แปลกจริงๆที่ชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้ นายจะบอกว่าทั้งหมดนี่เป็นเรื่องไร้สาระงั้นเหรอ แน่นอน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อโบราณที่ไม่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็นะ เธอไปทำให้ใครไม่พอใจแถมยังเป็นคนที่เข้ามาจัดวางฮวงจุ้ยในห้องเธอได้ คุณเฉียนผมขอเข้าไปห้องน้ำหน่อย ทำไมถึงเข้ามาโดยไม่เคาะก่อน แต่การส่องใบนี้ของเธอสวย ได้มาจากไหนงั้นเหรอ นั่นเป็นของที่รองประธานของเจ้าคุปให้ฉันมา เป็นของโบราณระวังให้ดีนะ ถ้าหายหรือทำแตกคงชดใช้ไม่ไหวแน่ งั้นรูปนี่ล่ะ ของขวัญจากประธานสุน ถ้างั้นเสาหินกับลูกหินนี่ ลูกปัดมังกรน้ำแข็งจากฝีมือหายากที่ได้เป็นของขวัญจากพี่เขยโอหยาง กำลังตรวจสอบแหล่งที่มาจากของขวัญของโอหยาง รองประธานเจ้ากับประธานซุนคงเป็นผู้ช่วยของเขา ให้ตายสิ ฉันไม่อยากยุ่งกับเรื่องวุ่นวายพวกนี้แท้ๆ เดี๋ยวสิ ทำอะไรของนาย มือมันลื่นน่ะ เกิดอะไรขึ้น สถานการณ์นี่มันอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้นายตั้งใจใช่ไหม มันก็แค่แจกันสามใบฉันชดใช้ให้ก็ได้ บอกเลขบัญชีมาสิ ราคามันคือหกล้านเลยนะ นายนี่จริงๆเลย เฮ้อ ช่างมันเถอะ เอาไว้จัดการทีหลัง ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้เป็นไง ฉันจะสั่งซื้อสินค้าในบริษัทด้วยชื่อของเธอหนึ่งร้อยล้านหยวน หนึ่งร้อยล้าน นายคิดว่ามันเหมือนกับหนึ่งร้อยหยวนหรือไง ไปเอาความมั่นมาจากไหน คุณหนูเหวินใกล้ถึงเวลาไปพบกับคุณหลี่แล้วค่ะ เฉียนเฉียนหาคนมาทำความสะอาดที่นี่ด้วย ส่วนหลิวตี้ นายมาขับรถให้ฉัน เหนื่อยแถมร้อนสุดๆ เรากลับบ้านกันเถอะ นี่มันบัตรคุณพ่อให้เขาไปไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันถึงอยู่ตรงนี้ล่ะ อย่าบอกนะว่าเขาไม่ได้ใช้มันเลยตั้งแต่แรก ไม่จริงน่า ถ้างั้นเราทำกับเขาไปล่ะ ทั้งกลั่นแกล้งแถมยังใส่ร้ายเขาอีก แถมกินข้าวผัดแล้วก็หักเงินเขาไปอีกตั้งห้าล้านหยวน หรือว่าที่จริงแล้วเขาก็เป็นผู้ชายที่ดีที่พวกเราใส่ร้ายเขาตลอด เอาไงดีซินซิน เรื่องนี้เธอก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าเขาไม่ได้ใช้เงิน แล้วเขาซื้อเสื้อผ้าพวกนั้นมาได้ยังไง จริงสิ ถึงมันไม่ใช่ของแพง แต่จำนวนขนาดนั้นมันก็หลายแสนหยวนเลยนะ เขาต้องใช้เงินของพี่สามแน่ แล้วนี่ก็เป็นแผนที่เขาวางไว้เพื่อให้พวกเรารู้สึกผิด นั่นสินะ ต้องเป็นแบบนั้นแน่ เขาช่างเป็นคนที่ร้ายกาจจริงๆ แต่ว่าจะปล่อยมันไว้แบบนี้งั้นเหรอ ห้าล้านเนี่ยก็เป็นค่าขนมของฉันตั้งหลายเดือนเลยนะ เรามาแอบใช้มันดีไหม นี่ฉันโดนสาปแช่งด้วยงั้นเหรอ คุณหนูคะ โรงพยาบาลสีเหลินปฏิเสธเราไปสามครั้งแล้ว ฉันไม่แน่ใจจริงๆว่าคราวนี้ ไม่ต้องห่วงหรอกนะสัญญาคราวนี้มูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้าน ยังไงก็ต้องทำให้ได้ ถึงแบบนั้น แต่มีอีกอย่างนะคะ ที่ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆ คุณหลี่ที่ขึ้นชื่อว่ามีความเมตตาคนนั้น ฉันคิดว่าเรามีเจตนาไม่ดีต่อคุณหนู หยุดพูดได้แล้ว ยังไงเราก็ต้องทำเพื่อหน้าตาบริษัทด้วยธุรกิจหลักของหญิงจือกรุ๊ปก็คือผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ส่วนโรงพยาบาลสีเหลินก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ถือว่าเป็นลูกค้าที่สมบูรณ์แบบ แต่ดูเหมือนคุณหลี่อะไรนั่นจะรับมือยากสักหน่อย แหมสาวงามแห่งตระกูลหยานมาแล้ว ยังไงก็ตามสัญญาที่คุณส่งมาก่อนหน้าอาจจะเป็นไปได้ยาก เอาละเรามานั่งคุยก่อนดีกว่า หาข้อมูลของเขาให้ฉันหน่อย รับทราบ ลีต้าไห่อายุ สี่สิบห้า ปี เริ่มต้นธุรกิจด้วยการขายยาปลอมและใช้ข้อมูลปลอมมาสมัครเพื่อรับตำแหน่งระดับสูงที่โรงพยาบาลสีเลน เบื้องหลังทำงานให้กับแก๊งค้าสิ่งผิดกฎหมายขนาดใหญ่ของเมือง โรงพยาบาลนี้เคยใช้ยาปลอมเนื่องจากรายงานอาการทางการแพทย์อันเป็นเท็จของเขาทำให้ผู้ป่วยหลายร้อยสาหัส แต่สุดท้ายเขาก็ใช้อำนาจปิดข่าวและทางโรงพยาบาลไม่ได้รับการลงโทษใดๆเจ้าหมอนี่โคตรสารเลวเลยสินะ คุณหลี่ขอแค่คุณสนใจสินค้าของเรา เรื่องอื่นฉันสามารถกลับไปต่อรองกับทางบริษัทให้ได้ค่ะ อืม ต่อรอง เอาแบบนี้เป็นไง เรื่องที่เราคงจะไม่ใช่เรื่องที่จะใช้เวลาคุยกันสั้นนัก ฉันจองห้องสวีทที่โรงแรมหุ้ยใกล้ๆนี้ เอาไว้เราไปทานอาหารคุยกันดีกว่าไหม โรงแรม จะให้ผู้หญิงไปคุยธุรกิจกันสองต่อสองในโรงแรม แบบนั้นถ้าคนอื่นเขารู้เข้าเธอก็เสียหายหมดสิ หลิวตี้พอได้แล้ว ขอโทษด้วยนะคะ เขาเป็นคนขับรถคนใหม่ของฉัน อาจจะไม่ค่อยรู้กฎไปบ้าง คนขับรถ เจ้าหนูคราวหน้าก็อย่ามาสอดเรื่องคนอื่นอีกล่ะ รู้หรือเปล่าว่าฉันไม่ใช่คนที่ใหญ่ที่สุดหรอก พี่ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของฉันต่างหาก คือถ้าแกทำให้ฉันไม่พอใจ ทั้งเมืองนี้ก็จะไม่มีที่อยู่สำหรับแก คุณหลีขอแค่ฉันไปทานอาหารกับคุณ สัญญานี้ก็จะเป็นอันตกลงใช่ไหมคะ แน่นอนเพื่อเพลิดเพลินกับคุณหยาน ได้เรื่องแค่นี้สบายมากอยู่แล้ว ฉันมีเงื่อนไข นี่ก็จะเป็นแค่การทานอาหารเท่านั้น และฉันจะพาเลขาของฉันไปด้วย ได้แน่นอน ฮ่าฮ่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ยายคุณหนูนี่มันโง่จริงๆ นายจะไปคุยกับเขาเองเนี่ยนะ นี่นายคิดจะทำอะไรอีก เธอไม่ได้บอกเองว่าทุกคนในยิงจื้อกรุ๊ปมีสิทธิ์ที่จะขายของให้กับลูกค้าหรอกเหรอ เดี๋ยวสิ ขอห้านาทีก็พอ ฮะ แกมันคนขับรถของคุณหยานมีอะไรอีกล่ะ แน่นอนฉันมีเรื่องจะคุยกับแกหน่อย แกกล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้กับฉัน คอยดูเถอะฉันจะตัดขาแกทิ้งแน่ อยากเห็นอะไรสนุกสนุกหรือเปล่า ลองดูอีเมลของแกสิ นี่มัน ฮ่าฮ่า ไม่ต้องกังวลฉันจะจัดการเรื่องให้เอง ใช้ยาปลอมซะ แค่นั้นไม่มีใครตายหรอกน่า พวกสวะพวกนั้นดันมาตายซะ จ่ายเงินให้พวกมันไปหน่อยก็แล้วกัน ได้ยังไงถ้าพวกนี้ถูกเปิดเผยออกไป ต่อให้มีสิบชีวิตก็ไม่พอแน่ ใครกัน ใครกัน หลิวตี้มันเป็นใคร ขอโทษด้วย ฉันความจำไม่ค่อยดี ขอถามชื่อของนายหน่อยได้ไหม คนขับรถหลิวตี้ ได้โปรดเถอะ ผมขอโทษจริงๆ ผมยอมทำทุกอย่างเลย ถ้ารู้ว่าทำผิดก็ต้องแก้ไขมันใช่ไหม โดนไล่กลับมาแล้วสินะ งั้นก็กลับได้แล้ว ง่ายกว่าที่คิดนะ นายพูดอะไร คุณหยานเดี๋ยวก่อน สัญญาสัญญาของผมตกลงแล้ว ผมเซ็นกับประทับตาให้แล้วที่เหลือคุณจัดการได้เลยครับ ฉันคิดว่า หนึ่งพัน ล้านคงไม่พอ ในสัญญาฉันจ่ายให้ สองพัน ล้าน เลยฉันจะจ่ายทั้งหมดให้โดยตรง บ้าน่า แบบนี้มันไม่ต่างจากเขาให้เงินเราฟรีๆเลยนะ คุณหลี่นี่คุณเอาจริงเหรอ เรื่องสัญญาก็ดีอยู่หรอก แน่นอนครับ ผมหวังว่าคุณหยานคงตกลง ได้ค่ะ นี่เป็นสัญญาที่มูลค่าที่สูงที่สุดที่ฉันเคยทำ สัญญานี้คงจะกลายเป็นอันดับต้นๆของบริษัทได้ไม่ยาก คุณหนูเหวินเงินจำนวน สองพัน ล้านถูกโอนเข้ามาแล้วค่ะ นายไปพูดอะไรกับเขากันแน่ เป็นเพราะนายสินะ เขาถึงได้รีบร้อนยอมเซ็นสัญญาแบบนี้ ฉันก็แค่ไปรู้เรื่องสกปรกของเจ้านั่นมันนิดหน่อย ก็เลยขู่มันไปก็เท่านั้นแหละ ฮะ นี่นายหัดพูดดีๆบ้าง จะเป็นไหม หลี่ต้าไห่ที่จริงก็เป็นลุงของฉันพอใจไหม แล้วค่าคอมมิชชั่นคิดยังไงล่ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน ล้านเงิน สิบ ล้านจะถูกจ่ายให้นายทีหลัง สิบ ล้านของน้องชายหลิวกลายเป็นเศรษฐีหนุ่มแล้ว งั้นก็เอาไปจ่ายค่าใจกันนั้นก็แล้วกัน ที่เขาพูดตอนนั้นเขาทำได้จริงๆเหรอเนี่ย เห็นว่าคุณเหวินทำสัญญาได้ตั้ง สองพัน ล้าน หลิวตี้เขาเป็นใครกัน ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อเลย เห็นว่าคุณหนูหลิวพาผู้ชายหน้าตาดีมาด้วย เป็นไปได้ไหมว่าเขานั่นแหละคือหลิวตี้ ไม่จริงน่า ถ้าแบบนั้นก็หมายความว่าคุณหนูเหวินกำลังเลี้ยงดูเขาอยู่สินะ การนินทาคนอื่นแบบนั้นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ เขาเป็นใคร เลิกทำตัวน่าอายได้แล้ว ดูเหมือนจะมีอะไรระหว่างสองคนนั่นจริงๆ จิ้งจอกดำนี่หมายความว่ายังไง ความลับของฉันทั้งหมดอยู่ในมือของคนขับรถตระกูลหยานที่ชื่อหลิวตี้ ถ้าไอเด็กเวรนั่นยังไม่ตายเราก็ซวยกันทั้งหมดแน่ หลิวตี้น่าสนใจดีนี่ เลิกงานสักที ไปหาอะไรกินกันไหม น้องหลิวมีธุระอะไรหรือเปล่า เย็นนี้ไปหาอะไรกินกับพี่สาวไหม เฉียนเธอต้องทำงานโอทีวันนี้ แล้วก็นายหลิวตี้เย็นนี้มาทานอาหารที่บ้านของฉัน ฉันมีเรื่องจะคุยกับเขาหน่อย นี่ขอถามอะไรหน่อยสิ อะไรล่ะ เธอกำลังโกรธที่เฉียนเฉียนหยอกฉันงั้นเหรอ จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงเจ้าบ้า ว้าว หอมสุดๆเลย กินกันเลยเถอะ เขาบอกว่าจะทำอาหารด้วยตัวเองแต่ไม่นึกว่าจะ งั้นก็มากินกันเถอะ งั้นก็ สารอาหารเพิ่มขึ้นทำการปลดล็อกขีดจำกัดทางร่างกาย ความแข็งแกร่งของร่างกายเพิ่มขึ้น แปดร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ร่างกายของคุณทะลุขีดความจำกัดของมนุษย์เรียบร้อยแล้ว อิ่มแล้วฉันไปออกกำลังกายหน่อย พี่สามจะไปต่อยมวยอีกเหรอ หลิวตี้นายก็มาด้วย เจ้าคนปากเสีย อ่ะช่วยด้วย เธอแน่ใจเหรอว่าอยากชกมวยกับฉัน แน่นอน หลิวตี้นายจะสู้กับฉันด้วยชุดแบบนั้นจริงนะเหรอ อยากให้ฉันถอดเสื้อผ้าทำไมไม่พูดตรงๆล่ะ ใครพูดแบบนั้นกัน ถอดไปเลย เขาซ่อนรูปกว่าที่คิดนะเนี่ย นี่คือระดับเหนือมนุษย์ที่ระบบพูดถึงสินะ หรือว่าเขาก็คือ นี่เราจะเริ่มกันหรือยัง นี่เรากำลังคิดอะไรอยู่ เรากำลังแข่งกับเขานะ เหมือนกล้ามเนื้อของเรากลายเป็นเหล็กเลย ถ้าหากเราทำอะไรแปลกๆไปจะทำยังไงดีนะ เรารีบกันหน่อยดีไหม ให้ตายเถอะนี่นายอยากจะรังแกผู้หญิงอ่อนแออย่างฉันจริงๆหรอ ก็เธอเป็นคนชวนฉันมาเองไม่ใช่หรือไง นั่นมันก็ ก็ได้ถ้าเธอยอมรับว่าแพ้ฉัน แล้วฉันจะปล่อยเธอไป ว่าไงนะ ฉันไม่ยอมหรอกน่า คุณหนูสามผมได้ยินมาว่าคุณกำลังจะสู้กับคุณหลิว คุณหลิว คุณหนูสามคงไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของคุณหรอกครับ คุณว่าจะเป็นไรไหมถ้าเปลี่ยนตัวเป็นผม เทียซือได้รับการดูแลจากคุณพ่อมาตั้งแต่เด็ก เขาถูกส่งไปฝึกศิลปะการต่อสู้ทุกสายจนเชี่ยวชาญ เขาสามารถรับมือกับคนเป็นสิบได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บด้วยซ้ำ เหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้วที่ฉันถูกพวกอันธพาลทำร้าย แต่เทียซือมาช่วยฉันไม่ทัน ทำให้เขารู้สึกผิดเรื่องนี้มาตลอด หลิวตี้คนนี้นอกจากทำกริยาไม่ดีกับคุณหนูมาตลอด รวมถึงความสามารถทางร่างกายของเขาเราเห็นตอนนั้น เขาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน และเขาต้องวางแผนร้ายอะไรไว้แน่ มาเริ่มกันเลยเถอะครับ